อืม นี่ปลาแดกปลาขาว ไม่ต้องสีกนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับเนาะพ่อพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าคือก็ครับพี่น้องบ่ต้องอหย่างมากมายดอกพี่น้องนะครับนะสำหรับมื้อนี้นะครับกับ อ่าเป็นเมนูบ้านๆอีกคือเก่าครับผมนะครับเป็นเมนู ตำบักทั่วครับ นะตำบักทั่วแซ่บๆที่สำคัญพี่น้องมื้อนี้ ปลาแดกเป็นโตครับผม โอ้เป็นปลาขาวนะครับนะแล้วก็ผักกับเฮาครับผมนะก็ได้เป็นยอด อ่อนของทานตะวันนะพี่น้องเอามากินกับเมืองบรูมันจะเข้ากันบ่แล้วได้เป็นมะระนะครับซีซ่าหาหน่วยพี่น้องแล้วก็นะครับที่สำคัญคือตัวนี้ นะ นี่พี่น้อง นี่ครับผม โอ้เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องอันนี้คือปิ้งกบนะนี่นี่ ปิ้งกบนาบ้านๆเท่านี่แหละนะครับข้าเจ้าไปใส่ตุ่มมานะเท่าแม่ผมปิ้งให้อันมือเช้าเนี่ย อ่า ไม่แน่บ่ไม่แน่บ่ต้องอหย่างมากมายดอกพี่น้องมาพี่น้องมา โอ้ย ข้าวเหนียวเต็มติบนะเต็มติบเลย มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผม โอ้ตำบักถั่วแซ่บๆแค่ได้กินน้ำลายแตกเลยนะ แซ่บๆเลยครับผม อืม บีอินแบบนี้ก็แซ่บ เนื้อแห้งนะครับ กบนี่ต้องปิ้งให้มันแห้งพี่น้องมันค่อยแซ่บ ปิ้งแห้งคักแห้งเนี่ย ตำบักถั่วนะผมตำมักตำแบบบ่ค่อยแหลกพี่น้องมันค่อยแซ่บ เดี๋ยวไปแดกเอาไว้ฉีกนะครับช่วงท้าย แซ่บๆไปเลยครับผม สำหรับบรรยากาศนะครับ ส่วนหลังบ้านพี่น้อง เมื่ออย่างมากมายหรอกนะฟังนั่นกับคอกไก่นี่ไก่มาถ่าได้เนี่ยมองดูเนี่ยเนี่ย มันเห็นคนมาบ่ได้พี่น้องมันสิมาจอบถ่าอยู่น่ะ สงสัยได้จะจัดเมนูไก่อีกรอบนึงอยู่ มันได้กินนะครับมันได้กินอาหาร หยิบยาก เอาแขนเขาอีกแล้วบัดนี้พี่น้อง อืม นี่ปลาแดกปลาขาว มันต้องสีกนะครับ ถามว่าม่วงหมดตัวได้บ่ม่วงหมดตัวได้ แต่ว่าสีกเอาดีกว่ามันค่อยถึงน้ำถึงเนื้อพี่น้องมึงนี่ สีกปลาแดกตอนนี้ครับผม แล้วก็คุยเข้าไป หืม ถ้ามื้อใดบ่ได้กินปลาแดกผมนอนบ่ค่อยหลับแหมจักเป็นหยังพี่น้อง <laughs> อืมตัวนี้ใหม่ ตัวนี้ใหม่พี่น้อง มันก็แซ่บอยู่นะพี่น้องอันต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมันหอมดีไหม เป็นรสชาติแบบ หอมๆ สงสัยผมไม่เคยกิน นี่ครับผม ปลาแดกตอนนี้เงี้ยนะ อืม เบิดละปลาแดกตัวนั้นอ่ะ <laughs> แซ่บหลาย เราไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะ เอา โอ้แซ่บพี่น้อง ปิ้งกบบ่ได้กินโดน <laughs> มาเอาออกจากหีบกันมันเนี่ย นี่ผมไม่นะตัวเนี้ย <laughs> เนี่ยคือก้อนอ่ะ ตำใส่บะขามเปียก มันจะได้รสชาติอีกแบบนึงนะพี่น้อง มันแซ่บคนละแบบนะครับแล้วแต่คนมักนะ มีอันไหนก็แซ่อันหันพี่น้อง นะครับ แซ่บคือเก้านั่นแหละ เออ เพราะว่ามันมันมีบรรยากาศมาควบคุมความแซ่บพร้อมนะครับอีหลีนะเรื่องบรรยากาศเนี่ยผมว่ามันเกี่ยวนะครับเกี่ยวกับการกินนะ ถ้าไม่เชื่อนะพี่น้องลองเอา เอาเมนูอย่างก็ได้นะครับนะ พี่น้องลองไปทดลองกิน นะ ไปทดลองกินในห้องนะครับนั่งกินผู้เดียวเนี่ย ไปกินในห้อง กับมื้อหน้ามาพี่น้องก็ลองเอาอาหารตัวเก่านะครับ ไปกินอยู่บรรยากาศมองได้ก็ได้ที่ที่พี่น้องมัก นะครับผมว่ามันรสชาติมันแตกต่างกันนะเออ ผมว่า บรรยากาศนะครับมีส่วน มีส่วนหลายเติบนะครับที่ให้อาหารมันแซ่บ นะอันนี้ผมผมบอกตามตรงนะ ก็ มันเป็นความรู้สึกของผมนะพี่น้องนะก็ไม่ต้องเอียงมากมายหรอก เพราะว่าผู้ลางคนจะมักกินข้าวในห้องนะครับกินข้าวในห้องได้บรรยากาศในห้อง เพิ่นก็ว่าแซ่บมันก็มันก็กระสือของเพิ่นนะพี่น้องนะ สำหรับพี่จ่าแนวนี้ครับผม ว่าเพิ่นกินข้าวอยู่ทงไฮ่ทงนานะ มีอย่างกระแซบพี่น้องนะครับมีหยังกระแซบ หมกปลาแดกก็ซื้อกระแซบ ใหม่เบิด มีแต่มะเขือเทศนะครับบ้านผมห้องบักเลน นี่แหละบักเลน เออ เพราะว่าผมว่าหลายคลิปแล้วบักเลนพี่น้องไม่รู้จัก บ่ดีนะกบเบิดพอดี ใหม่มัด ขากกเลย ลมเย็นวือๆอืม แล้วตอนนี้ผมอยู่ใต้ฮ่มไผ่พี่น้อง แซ่บ เบิดพอดี เหลือแต่บักเล่นนะครับเอาเอาล่ะพี่น้องนะครับนะ สำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนี่แหละนะครับที่เข้ากันกับบรรยากาศนะพี่น้องมันก็หนีบ่พ้นตำบักทั่วดอกนะครับ แล้วก็ได้เป็นกบนาพี่น้องนะครับกบนาใส่ตุ้มกบนะครับพี่น้องรู้จักตุ้มกบบ่ นะครับ <laughs> มันที่เป็นลักษณะคล้ายๆของนะพี่น้องนะครับนะการวิธีการส่งการใส่พี่น้องก็ลองไป search Google เมื่อกันแล้วกันถามว่าแซ่บบ่นะสำหรับพี่จ้าพี่จ้ามักกินอาหารประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ อาหารแนวนี้อยู่แล้วนะครับกับว่าต้องเอียงมากมายนะพี่น้องนะครับนะสุดท้ายก็แหละครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้านะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องพี่จ้าต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับผู้ที่ แนะนำนะครับในสิ่งต่างๆที่มัน ยังบ่ดีนะครับก็เฮ็ดให้พี่จ้าได้มา วิเคราะห์เมืองแล้วก็ได้มาปรับนะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับพี่จ้ากับโบแมนมืออาชีพนะครับพี่จ้ากับมีงานอยู่นะครับผมก็ต้องเฮ็ดงานพร้อมแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างที่พี่จ้าเฮ็ดได้นะครับพี่จ้าก็พยายาม อัปเกรดนะครับแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพนะครับของงานให้มันออกมาดีนะครับ ส่วนอันใดที่มันบ่ดีนะครับพี่จ้าก็พยายาม วิเคราะห์เมืองว่ามันแก้ได้บ่นะครับถ้าแก้บ่ได้พี่จ้าก็ต้องขออภัยหลายๆครับผมขอโทษและขออภัยหลายๆนะครับนอกจากบ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับพี่จ้าต้องขอบคุณพี่น้องด้วยซ้ำนะครับหน้าที่เขามาติชมที่เขามารับชมบางคนอาจจะด่าแน่บางคนอาจจะชมแน่กับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะพี่น้องต้องขอบคุณหลายๆนะครับนะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จ้าที่ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละแล้วกลับมาพบพ้อกับพี่จ้านะครับมื้ออื่นคือเก่านั่นแหละว่าพี่จ้าจะมีเมนูอย่างมานำเสนอให้พี่น้องได้อื่นน้ำลายได้แซบได้หัวเราะได้ม่วนซื่นโฮเซนังคือเก่าครับผมสำหรับ มื้อนี้นะครับเอาไว้สมิธละครับสวัสดีครับผม
En mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.